บ้านนี้ที่พักใจ ตอนที่ 4 ทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง หลังดื่มเหล้ากับแม็กไป กว่าจะได้เข้านอนก็ราวๆตี 3แล้ว แม้วันนี้จะไม่ได้ทำงาน แต่แซนเองก็ต้องตื่นเร็วกว่าที่คิด เพราะวันนี้ผู้เช่าคนที่สองจะเข้ามาแล้ว อีกอย่างถ้าไม่ต้อนรับให้ดี ก็กลัวว่าจะโดนแม็กมองว่าขี้เกียจมากเกินไป เวลาในตอนเที่ยง แซนเดินลงมาเพื่อจะชงกาแฟดื่มเสียก่อน แล้วค่อยนึกหาอะไรกินทีหลัง แต่เมื่อลงมาก็เจออาหารเช้าและโพสต์อิทแปะเอาไว้บนจานที่ครอบจานอีกชั้นเอาไว้ แซนขมวดคิ้ว อยากรู้ว่าในนั้นเขียนอะไร จดหมายเล็กถูกดึงขึ้นมาอ่าน แม็กทิ้งข้อความเอาไว้พร้อมกับอาหารเช้า รู้ว่าตื่นมาพี่คงไม่กินอะไร อย่างน้อยไส้กรอกกับผลไม้หน่อยนะ ปอลอ อย่าโดนน้ำร้อนลวกล่ะ เมื่ออ่านเสร็จก็ยกยิ้มออกมา ใจดีจริงๆเลยนะผู้ชายคนนี้ แซนวางโพสต์อิทเอาไว้บนโต๊ะ ก่อนจะเปิดจานออกจากอาหารเช้าที่แม็กได้เตรียมเอาไว้ประมาณ1 ชั่วโมงก่อนหน้า ไส้กรอก2 ชิ้นกับไข่ดาว1 ฟอง มีแอปเปิ้ล1 ลูกวางอยู่ แซนกินมันหมดทุกอย่างในจานที่แม็กได้เตรียมไว้ให้ เพื่อไม่ให้เสียน้ำใจเพื่อนร่วมบ้าน หลังจากที่ต้นหลิวย้ายเข้ามาเรียบร้อย วันนี้แซนคิดว่าจะต้องไปซื้อของมาไหว้ศาลหน้าบ้านอีกครั้ง อย่างที่อัดว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ขออย่างไรก็ได้อย่างนั้นจริงๆ จะว่าไปก็เหลืออีก2 ห้อง ค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกัน อย่างไรแล้วช่วงนี้ก็ใช่ว่าที่พักอาศัยจะโดนเช่าไปง่ายๆ แซนนั่งทานอะไรไปพร้อมกับยืนดูต้นไม้รอบๆบ้าน ว่ามันกำลังเติบโตได้ดีอยู่หรือเปล่า เขาทำความสะอาดบ้านเพื่อฆ่าเวลานิดหน่อย และต้นหลิวก็มาถึง โดยสัมภาระกระเป๋าเดินทาง2 ใบ มีกล่องใส่ของสี่เหลี่ยมเล็กๆติดมือมาด้วย แซนรีบช่วยขนข้าวของเข้าห้องของต้นหลิวอย่างเรียบร้อย จัดของตามสบายเลยนะ มีอะไรก็เรียกพี่ได้ ต้นหลิวยิ้มแย้มให้กับแซนตลอด อีกอย่างแซนใจดีแล้วก็เป็นมิตรออกขนาดนี้ ขอบคุณนะครับ ไว้ตอนเย็นเดี๋ยวผมทำกับข้าวเอง ว่าแต่พี่แม็กไม่อยู่หรอกเหรอ ตั้งแต่มาก็ไม่เจอแม็ก ต้นหลิวจึงเอ่ยถาม น่าจะออกไปข้างนอกนะ ไปก่อนเที่ยงแล้วล่ะ ไว้พี่จะโทรถามแล้วกัน ว่าจะมาทันมื้อเย็นหรือเปล่า แซนบอกจะถามแม็กดู เพราะต้นหลิวยืนกรานว่าจะต้องทำมื้อเย็นให้เยอะๆ เพราะว่านี่เป็นธรรมเนียม เหมือนเป็นการเลี้ยงต้อนรับเพื่อนบ้าน ได้เลยครับพี่แซน แซนเดินเลี่ยงออกมาจากห้องนอนของต้นหลิว เขาขึ้นไปบนห้องเพื่อหยิบโทรศัพท์ไลน์ไปหาแม็ก ถ้าโทรหาคงเสียมารยาทไปมั้ง ทิ้งข้อความเอาไว้น่าจะโอเคกว่านะ ด้วยความที่แซนไม่รู้ว่าแม็กยุ่งอยู่ไหม เขาจึงไม่กล้าโทร จึงพิมพ์ข้อความบอกไว้ในแชทเท่านั้น บนคอนโดหรูใจกลางเมือง สถานที่นี้เป็นที่ประจำของแม็กที่เขามาบ่อยครั้ง ได้ยินข่าวว่าเธอจะย้ายที่อยู่แล้วหรอ คิดจะประชดฉันหรือไง ที่รัก เสียงชายหนุ่มอายุ30กลางๆเอ่ยถาม พลางเอียงแก้วไวน์ในมือไปมา แค่ไม่สะดวกจะอยู่ที่ร้านน่ะ อีกอย่างผมคงไม่มีความจำเป็นต้องมาเจอพี่แล้วล่ะ เมื่อได้ยินแม็กพูดตัดพ้อ ชายหนุ่มที่ชื่อโดมถึงกับต้องรีบวางแก้วไวน์ในมือลง ก่อนจะเปลี่ยนที่นั่งไปอยู่บนตักของแม็กแทน โถโถพ่อคุณ ใจร้ายจังนะ ฉันแค่อยากห่างกับเธอ ไม่ได้บอกจะให้เลิกยุ่งกับฉันเสียหน่อย กับพี่ชายเธอน่ะ อย่าใส่ใจเลยจะได้ไหม ช่วงนี้มาร์ทค่อนข้างระแวงฉันอยู่ อย่าใส่ใจเลยนะคุณดี มือขาวนวลเนียนของโดมลูบไล้ไปตามสันกรามของแม็กที่นั่งเบือนหน้าหลบเขาทุกครั้งที่ถูกสัมผัส ผมไม่อยากให้พี่ชายต้องเสียใจเพราะคุณ แม็กพูดก่อนจะผลักโดมให้ออกไปจากตัก ความจริงเรื่องระหว่างแม็กและชายหนุ่มมากเสน่ห์คนนี้ซับซ้อนเกินกว่าจะเข้าใจได้ เดิมทีแม็กรู้จักกับโดมมาก่อนมาร์ทพี่ชายตัวเอง แต่เพราะตอนนั้นเขายังเด็กไม่รู้ความ สู้พี่ชายก็ไม่ได้ มาร์ทที่มีแต่ความอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยากได้อะไรก็ต้องได้ เขาเองก็ไม่คิดเลยว่าโดมจะมีนิสัยรักผู้ชายรวย มีหน้าที่การงานพร้อมอย่างพี่ชายเขา แม็กรักพี่น้องของตัวเอง แต่เขาก็รักผู้ชายคนนี้เช่นกัน หลายครั้งที่จะตัดใจแล้วเดินจากไปเงียบๆ แต่จนแล้วจนรอด แม็กยังถูกโดมควบคุมหัวใจอยู่เหมือนของตาย แต่เรื่องมันกลับไม่จบง่ายๆอย่างที่คิด เมื่อโดมมักมาก โดนพี่ชายเขาทำร้ายก็บ่อย เพราะนิสัยชอบหว่านเสน่ห์ไปเรื่อย แม้แม็กจะคอยอยู่ข้างๆเวลาโดมอ่อนแอ แต่ก็ใช่ว่าอีกฝ่ายจะเปลี่ยนใจมาคบเขา บางทีแม็กก็คิดว่านั่นมันก็สมควรแล้ว อีกอย่างพี่ชายก็คงเริ่มสงสัยในความสัมพันธ์ของพวกเขาแล้วด้วย เสียงถอนใจดังขึ้นฟึดฟัด ราวกับไม่พอใจที่แม็กผลักใส่ตัวเองเหมือนรังเกียจ โดมเอียงคอถามแม็กขึ้นว่า เธอเจอคนอื่นใช่ไหม แม็กขบกรามไม่ยอมตอบ มั่นใจเหรอว่าจะไปจากฉันได้ เธอตัดใจจากฉันไม่ได้หรอกนะ เด็กน้อย โดมพูดแบบนั้นเพราะเขามองแม็กออกที่แม็กทำอยู่เหมือนคนที่ไม่คาดหวังอะไรกับเขาแล้วปล่อยทิ้งทุกอย่างเอาไว้ข้างหลังแล้วจะเดินหน้าต่ออย่างไม่เสียดายอะไร โดมถึงพูดขู่อีกฝ่ายเอาไว้เพื่อลองใจเพราะคิดว่าอีกคนไม่มีทางที่จะทำแบบนั้นได้อยู่แล้ว ได้หรือไม่ได้ ถึงยังไงผมจะไม่ยอมแตกคอกับพี่เพราะคุณแน่ คิดหรอว่าพี่ชายผมจะปล่อยคุณกับผมไป ถ้าเขารู้เรื่องพวกเราสองคน แม็กถามโดมที่ยืนทำหน้าไม่สบอารมณ์ใส่เขาอยู่ ฉันถึงบอกให้เธอห่างไปก่อนยังไง โดมตะคอกเสียงดัง ผมไปแน่ แล้วก็จะไม่กลับมายุ่งกับคุณอีก แค่มาบอกเอาไว้น่ะ หากเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ คุณไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผมอีก แม็กลุกขึ้นหลังจากพูดจบ ทว่าโดมรีบโผล่เข้าไปกอดร่างสูงมาจากทางด้านหลัง แม็ก อย่าทิ้งพี่ได้ไหม ขอโทษที่ทำตัวไม่ดีกับเธอนะ เธออย่าไปชอบคนอื่นจะได้ไหม ถ้าเธอไม่อยู่ข้างๆพี่แล้วก็ไม่เป็นอะไร แต่อย่าไปชอบคนอื่นได้หรือเปล่า โดมยังคงห่วงชายหนุ่ม เพราะความโลภมากของโดมเอง คงรับไม่ได้แน่ ถ้าแม็กจะชอบใครอื่นที่ไม่ใช่เขา ชีวิตผม พี่อย่ายุ่งเลย แม็กแกะมือของโดมให้ออกจากเอว ก่อนจะเดินไปเปิดประตูแล้วออกจากห้องไป หลังจากออกมา แข้งขาของร่างสูงก็อ่อนแรง เดินไม่ตรงเส้นนัก พอก้าวเข้ามาในลิฟต์ได้ แม็กกำหมัดชกไปที่กล่องเหล็กสี่เหลี่ยม ที่กำลังพาเขาลงไปจากชั้นนี้ หลากหลายความรู้สึกที่โดมมอบให้แก่เขา ทั้งรักทั้งเกลียด ทั้งหน้าอัปยศสิ้นดี เขาไม่ควรยุ่งกับโดมตั้งแต่รู้เรื่องของพี่ชาย ไม่ควรเลยจริงๆ คิดมาตลอดว่าสองคนนั้นเป็นเพื่อนกัน แต่สุดท้ายโดมก็แค่หลอกเขาเท่านั้น ยอมรับว่าโดมมีเสน่ห์ แม้เป็นผู้ชาย แต่ใบหน้าดุจนางพญา ช่างเต็มเปี่ยมด้วยเสน่ห์ แค่โดมพูดจาหวานๆ ออดอ้อนหน่อย ก็อาจทำให้เผลอใจเต้นวูบวาบไม่รู้ตัว ที่ผ่านมาเป็นคนในความลับมาตลอด กระทั่งพี่ชายของเขากำลังจะกลับมาอยู่ที่ไทย แม็กต้องใช้ความพยายามและใจแข็งแค่ไหน ถึงกล้าจบความสัมพันธ์บัดซบนี้ได้เสียที โชคดีที่ใบหม่อนเองเข้าใจเขามาก และพร้อมจะคอย support แม็กอยู่เสมอ ไปอยู่ที่บ้านเช่าแบบนั้น อาจจะทำให้แม็กได้ฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเอง ที่แม็กต้องมาเอารถที่คิดว่าจะทิ้งเอาไว้ที่ร้าน สาเหตุมาจากข้อความของแซนที่แชทมาถามเขา รับรู้ได้ว่าอีกฝ่ายก็คงจะเกรงใจ ถึงไม่กล้าโทรเข้ามา ด้วยความที่แม็กก็อยากซื้อของเข้าบ้าน จึงแวะมาเอารถ เพื่อพาแซนไปซื้อของ ได้เดินช้อปปิ้งเสียหน่อย คงหายเครียดจากเรื่องผู้ชายคนนั้นได้ แม็กเคลื่อนรถเข้ามาจอดหน้าบ้าน วันนี้ร้านปิด1วัน เขาพักผ่อนกับเพื่อนบ้านสักหน่อย อีกอย่างบรรยากาศที่นี่ก็ไม่เลวเลย มีระเบียงให้นั่งดื่ม จากที่นั่งกับแซนเมื่อคืนนี้แล้ว แม็กคิดว่าเขาเหมาะกับที่นี่เหมือนกัน มาแล้ว แซนพูดบอกต้นหลิว เมื่อเห็นแม็กกำลังเดินเข้ามาในบ้าน ยืมรถที่ร้านมาแล้ว อยากไปไหนบอกได้นะ แม็กเอ่ยขึ้นกับแซน เขาเห็นอีกฝ่ายมีชีวิตชีวาเป็นครั้งแรกก็วันนี้ เดิมทีเห็นแต่ทำหน้าง่วง เหมือนคนไม่ได้นอนตลอด นึกขึ้นได้ว่าวันนี้แซนหยุดทำงาน ก็เลยรู้สึกดีใจแทน ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ไกลจากที่นี่น่ะ ขากลับแวะซื้ออาหารทะเลด้วยได้ไหม แซนถามแม็ก ร่างสูงพยักหน้า ได้สิ พร้อมแล้วครับพี่ๆ ต้นหลิวเดินออกจากห้องนอน มาพร้อมกับกระเป๋าผ้าเตรียมไว้ใส่ของ แม็กเห็นแซนกำลังเดินไปเปิดประตูที่เบาะด้านหลัง เขาจึงเอ่ยขึ้นว่า พี่มานั่งข้างผมสิ จะได้บอกทางด้วย ต้นหลิวเห็นด้วย ใช่ใช่ พี่แซนไปนั่งหน้าเถอะนะ แซนพยักหน้าหงึกงัก ก่อนเปลี่ยนเดินไปเปิดประตูด้านข้างคนขับ ไม่นานรถของแม็กก็เคลื่อนตัวพาสองคนไปซื้อของมาทำมื้อเย็น เมื่อถึงที่หมาย แซนและแม็กถูกต้นหลิวบอกให้ไปโซนผักสด ตามที่ได้แจ้งเอาไว้ ส่วนต้นหลิวเองจะไปเลือกดูเนื้อกับเครื่องปรุงนิดหน่อย แซนเดินนำรถเข็นที่มีแม็กเป็นคนเข็นตามหลังเขา แซนผินหน้าไปมองร่างสูง ขณะที่เดินดูของว่า ขอบคุณสำหรับมื้อเช้านะ เกรงใจนายมากเลย วันหลังจะทำคืนให้ด้วย อยากกินอะไรบอกได้เลยนะ แม็กหันไปมองแซนก่อนแค่นยิ้ม ผมทำเยอะน่ะ กินไม่หมดก็เลยแบ่งไว้ให้ พอได้เห็นว่าแซนทำหน้าเจื่อนลง แม็กก็ชอบใจ เมื่อหลอกคนแก่กว่า ให้หงอยได้สำเร็จ ล้อเล่น ผมตั้งใจทำให้พี่นั่นแหละ กลัวจะอดข้าวจนผอมไปกว่านี้นะสิ ถึงงั้นก็เถอะนะ น้ำใจยังไงก็ต้องทดแทน แซนมองหน้าแม็ก ไม่รีบหรอก แต่ขออร่อยๆนะ แม็กเลิกคิ้วค่อยตอบรับ ร่างสูงรู้ว่าแซนคงไม่ค่อยถนัดเรื่องทำอาหารนัก จึงแอบแซวออกไปแบบนั้น รีบเลือกผักเถอะน่า เห็นแซนมองค้อนใส่หน้าไม่หยุด แม็กจึงพูดตัดบทออกไป ก้าวขายาว เดินเข็นรถหนีไปหยุดอยู่ที่ชั้นวางผัก หน้าค้อนๆของแซนเมื่อครู่ ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสนุกสนานขึ้นมา ออกมาช้อปปิ้งกันแบบนี้ นึกถึงสมัยเรียนอยู่หอกับเพื่อนๆเลยแฮะ วันนี้แม็กเป็นฝ่ายชวนแซนพูดเยอะแยะ จนเขาเองก็รู้ตัว เพราะเดิมทีก็ไม่เคยเปิดประเด็นคุยกับใครง่ายๆแบบนี้ อีกอย่างแซนเองแม้จะไม่ค่อยพูดเยอะเท่าเขา แต่ก็เป็นคนสนใจทุกเรื่องที่เขาพูด ไม่ว่าจะเป็นการเลือกผักชนิดต่างๆ การซื้อของว่างไว้กินระหว่างวัน พวกเขาเดินลัดเลาะไปตามโซนอาหารมากมาย ที่ขาดไม่ได้ก็คือ กาแฟสำเร็จรูปของแซนที่ต้องมีไว้กินทุกเช้า เครื่องชงกาแฟยังไม่ได้เอามาไว้ที่บ้าน ซื้อแบบแคปซูลไปไว้ก่อนก็แล้วกันนะ แม็กพูดขึ้นเมื่อนึกได้ว่าเขายังไม่ได้เอาเครื่องชงกาแฟมาจากบ้านเดิม พอเห็นแซนเลือกหากาแฟสำเร็จรูปมาแล้ว ก็เพิ่งจะนึกขึ้นได้แบบกระทันหัน หวังว่าแซนคงไม่ถือสาคำพูดของเขานัก ไม่เป็นไร ยังไงก็เป็นของนาย พี่ดื่มแค่นี้ก็พอแล้วล่ะนะ ประหยัดด้วย เขาเอ่ยขึ้น พลางยกแพ็คกาแฟสำเร็จรูปขึ้นมาวางไว้บนรถเข็น แม็กเห็นก็รู้ว่าแซนไม่ค่อยเลือกกินของดีๆเท่าไหร่ เหมือนมีอะไรให้ซื้อกินได้ก็ซื้อไป เขาไม่ได้อคติกับคนแบบนี้ เพียงแค่อยากให้แซนได้ลองชิมอะไรดีๆเสียหน่อย ไม่เป็นไร เรื่องกาแฟน่ะ จากนี้ก็กินด้วยกันเถอะ ไม่หวงหรอกนะ แม็กวางกล่องกาแฟแคปซูลที่เขามักดื่มประจำไว้บนรถเข็น ความจริงผู้ชายบุคลิกอย่างแม็ก เดิมทีมองแล้วก็ไม่ใช่ผู้ชายประเภทใจกว้างมากนัก โดยท่าทีของคนเท่คูลๆแบบนี้ คงไม่สนิทกับใครง่ายๆ แต่เพราะว่าเป็นแม็กจึงไม่เหมือนคนอื่นที่เคยเจอ ผู้ชายคนนี้ดีกับเพื่อนและคนรอบข้าง ดูมีน้ำใจแล้วก็เป็นกันเอง ตั้งแต่วันแรกที่ได้คุยกัน ก็พบว่าแม็กมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง นั่นก็คือทำให้คนอื่นสบายใจ ต้นหลิวถือตะกร้าเดินเข้ามาหาแซนและแม็กที่ยืนเลือกผักผลไม้กันอยู่ไม่ไกลจากเขามาก เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆ ต้นหลิวพูด พร้อมกับมองของในรถเข็นที่เยอะจนเขาเองยังตกใจ นี่พวกพี่เหมือนคู่แต่งงานใหม่ ซื้อของเข้าเรือนหอกันเลยนะครับเนี่ย นั่นสินะ ซื้อซะเยอะแยะเลยนะ แซนพูดกลั้วหัวเราะ จู่ๆก็รู้สึกใจเต้นกับคำพูดของเด็กคนนี้ ไปกันเถอะ ผมจ่ายให้เอง แม็กพูดก่อนเดินเข็นรถไปที่ช่องจ่ายเงิน ได้ยินแบบนั้นแซนเองก็ไม่ค่อยโอเค ของในรถนั่นครึ่งหนึ่งก็เป็นของเขาด้วยเช่นกัน จะให้แม็กจ่ายทั้งหมดค่อนข้างน่าเกลียดไปหน่อย ไม่เป็นไร หารกันเถอะ ของกินของใช้จะจ่ายคนเดียวได้ยังไงล่ะ แซนคว้ามือของแม็กเอาไว้ แม็กมองมือแซนที่รั้งแขนของเขาไม่ยอมให้เข็นรถต่อ ไว้พี่ค่อยจ่ายคืนแล้วกัน ผมจ่ายก่อน แซนพยักหน้าด้วยแววตานั้นยังมีความเกรงใจอยู่เช่นเดิม อาหารมื้อเย็นวันนี้เป็นฝีมือของต้นหลิวทั้งนั้น แม็กคอยเป็นลูกมืออยู่ห่างๆ ส่วนแซนได้รับอาสาจัดสถานที่เอง ที่เขาโดนไล่ให้ขึ้นมาจัดสถานที่ ก็เพราะแม็กดูจากการใช้มีดทำครัวของแซนแล้วดูไม่น่ารอด ขืนยังให้ทำต่อไป คงมีเลือดตกยางออกกันแน่